สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กันที่ SP Centercar ขงเบ้งนะครับ สาขา 2 นะครับ มี Revo เนาะเข้ามาใหม่นะครับ เป็น 4 ประตูตัว standard นะ เป็นเกียร์ manual 6 speed เป็นรุ่น Z Edition นะครับ รถปี 20 ได้ 4 ประตูติดฟิล์มมาประมาณ น่าจะ 60 รอบคัน นะครับ ตัวนี้เขาเรียกหน้าหมูป่านะครับ มันเป็นจมูกดำ หน้าหมูป่านะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เป็นตัว standard นะแต่โคมไฟเขารมดำมาด้วยนะ รมดำมาด้านในนะครับ มีโลโก้ Hilux อยู่ด้านในตรงนี้ นะครับ คือดูแบบนี้มันดูดีนะ มันดูดีนะ รถอะแบบว่า clean clean ดีนะ เจ้าของเดิมวันนี้ก็ไปอัปเกรดล้อแม็กนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางซูแม็กนะครับ เป็นยาง soft นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะ ล้อแม็กลายนี้ไม่มีขี้เกลือเลย มันเป็นลายเหมือนลายเวลนะครับ เหมือนแม็กเวล นะดูดิ ได้ 4 ประตูสวยๆ clean clean 4 ประตูสวยๆ clean clean นะ รุ่น Z Edition นะครับ นะคันนี้ก็ 489,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนถึง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น 8,000 กว่าบาทไม่ต้องดาวน์เหมือนป้ายแดงนะครับ นี่ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ล้อฝาครอบดุมเป็น Project B ยางเป็น Sumac นะ 25550 R18 นะครับ ยางเป็นปี 2025 เลย ยางเป็นปี 2025 เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ขนเงาะยังเต็มยางอยู่เลยนะครับ นะช่วงล่างเดิม นะครับ จริงๆผมว่าช่วงล่างน่าจะไม่ได้ทำแหละ คันนี้ก็แค่แบบเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ใส่ยาง soft รถมันก็เลยดูแบบ ดูมีทรงนิดนึง นะ ถ้าเกิดล้อแบบเนี้ยแล้วกับรถช่วงล่างเดิมจะเป็นรถที่ขับนิ่มมาก นิ่มมากนะ มันจะแบบดุบดับดุบดับไปหมดเลย มันจะนิ่ม นะครับ นี่ Z Edition นะครับ คือด้วยตัวยางที่มันหนา พอยางที่มันหนาแล้วมันกว้างนะครับ มันก็จะแบบยึดเกาะถนนดีมากขึ้นเนาะ นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม คันนี้เลขไมล์ 80,000นะ ไมล์ 80,000นะครับ ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้า นะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ลายแบบญี่ปุ่นนิดนึง อันนี้มันไม่ได้เลอะนะ มันเป็นลายของเขา มันเป็นแบบนี้ นะครับ รถปี 2020 นะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้ว มันเป็นจอเหมือนจอตัว Entry นะครับ ตัวระบบ Air เนี่ยเป็น Analog นะครับ ด้านล่างก็จะมีพอร์ต Power Outlet 2 จุดนะครับ แล้วก็เกียร์ manual 6 speed นะครับ ถุงเกียร์นะ เป็นหนังให้อารมณ์แบบเดือดๆนิดนึงนะ แล้วก็ครอบคันเกียร์ก็เป็นสีดำ โหมดการขับขี่ก็มี Eco Mode นะครับ แล้วก็ตัว Power Mode นั่นเอง นะครับ รถกระบะ 4 ประตูนะครับ ข้อดีนะครับคือ ใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งครับ ใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยจะถูกกว่ากระบะแคปกระบะตอนเดียวที่เป็นกระบะบรรทุก นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี มันก็ไม่ได้เชิงข้อเสียนะ มันจะเป็นหนักเรื่องภาษี ถ้ารถ4ประตู มันจะเป็นหนักเรื่องภาษีรายปี จริงๆมันก็ไม่ได้แพงหรอก 3,000 ประมาณเนี้ย 3,000 กว่าบาท 2-3,000 นะครับ ถ้าเป็นรถแคปหรือตอนเดียวภาษีมันก็จะถูก มันอาจจะแบบหลักร้อยหรือพันต้น นะครับ นะแต่ว่าตอนจัดไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยถูกซึ่งพอมันเบียดกันแล้วอะมันก็พอๆกัน นะถ้าอันนี้ดอกเบี้ยถูกแต่ภาษีแพงอันนั้นภาษีแพงแต่ว่าดอกเบี้ยถูกอะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน รถสวยนะเหลี่ยมสันประตูคือแบบเนียนกริบเลย เนียนกริบเลยเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับตามประตูนะซีนเซิร์นทุกอย่างคือสวยหมด นะครับใครหาอยู่นะครับกระบะ Revo นะ4ประตูนะฮะ Z Edition ติดต่อได้เลยนะครับ 096-535-5153 นะครับ liner อยู่ครบโลโก้ Z Edition อยู่ครบแล้วล้อด้านหลังออฟค่อนข้างลึกนะ ออฟค่อนข้างลึกนะเนี่ยครึ่งมือเลยนะ ครึ่งมือเลยถ้าวัดเป็นนิ้วก็ 1 2 3 3ประมาณนี้สุดข้อมือพอดี นะครับประมาณนี้แล้วไม่มีขี้เกลือเลยนะ ไม่มีขี้เกลือเลยคือแบบใหม่มากและยางก็ใหม่ นี่ก็พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆนะครับเนี่ย สวยเดิมทุกตรง liner เดิมกระจกบานหลังมีไล่ฝ้าโลโก้ Z Edition อยู่ครบแล้วพี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถ เขาจะมีความมนนะความละมุนนะของเขานะสวยเลย ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฮโดรเจนนะครับมือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะครับก็จะสีเหมือนดั้งด้านหน้าเหมือนกระจังอ่ะนะที่ผมเรียกว่าดั้ง นะครับเดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึง ช่วงล่างคันนี้ก็ต้องบอกว่าแห้งๆเดิมๆครับ แห้งๆเดิมๆนะไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะไม่รู้ว่าเขาถอดแหนบหรือเปล่านะ แหนบมีเหลือ5เส้นหรือเปล่า นะเหลือ5เส้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าปกติแหนบรถกระบะมันมีกี่เส้นผมเห็นบางคันก็มีอยู่3เส้น นะครับ นี่ นะเม็ดอาร์คเดิมครบรอยพับต่างๆนะที่ robot ทำมาคือทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 นะครับเป็นตัว Entry ปี 20 Z Edition นะครับรถสวยๆพร้อมใช้งาน liner นี่คือแบบใหม่มากไม่บุบไม่เบียดไม่รูดไม่ถูอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ดูดิ เหมือนติดไว้เฉยๆอะ ติดไว้เฉยๆอะ ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ใช้งานราคาตัวรถ 489,000 บาท 489,000 บาทนะครับทั้งสองฝั่งคือรถสีสวยมาก รถสีสวยเดิมเลยพี่ดู เห็นปะสีคือทุกอย่างแบบ perfect เลย นะครับ489เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ดีกว่า ดูเลขไมล์รถคันนี้อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับอยู่เสรีไทย64นะครับกระจกก็จะได้เป็นไฟฟ้า4บานเนาะออโต้บานคนขับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกหน้าปัดเรือนไมล์เขา นะมันก็จะเป็นระบบไฟคล้ายๆเหมือนอนาล็อกอยู่นะเลขไมล์ 83,722 กิโลนะครับ การันตีโครงสร้างตัวรถนะครับการันตีเลขไมล์นะครับว่า ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับนี่ จริงๆหน้าจอมันครับมันเป็นไอ้นี่แหละ มันเชื่อมต่อได้เห็นป่ะเนี่ย Android Auto นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยรถกระบะเขาก็ทำมาแบบ รองรับหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้คือสะดวกสบายเวลาเดินทางนะครับก็เอาสาย USB เสียบเข้าไป นะครับแล้วก็ เปิด Google Map ไปได้ทุกที่ฟังเพลงก็ได้ YouTube ก็ได้ JOOX ก็ได้ฟังได้หมดนะพี่ อันนี้คือกระบะ นะมันต่างจากรถกระบะสมัยก่อนแบบค่อนข้างเยอะ นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมเนาะสำหรับตัว Revo คันนี้ นะราคาหน้าป้ายอยู่ 500,000 วันนี้ผมขาย 489พี่เอาไปแบบถูกๆจุกๆเลย ฝากระโปรงตาปั๊มโตโยต้าเดิมครบ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับ Z Edition ปั๊มลมนะครับแห้งๆสะอาดสะอาดนะครับปั๊ม ABS เดิมนะครับท่อเนี่ยเดิมหมดเลย catalytic อยู่ครบหมดนะท่อแบบรถไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะ ท่อมันไม่มีรอยไหม้เลยมันก็เป็นสีทองเหลืองทองแดงอยู่งั้น นะครับ นะเรามีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ลูกค้านะครับ2ปี นะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศอีก2ปีนะพี่สบายๆหายห่วง รถปี20นะครับจริงๆ warranty เขามัน5ปี150,000หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับมันก็น่าจะหมดปีนี้พอดี แผ่นเพจเดิมนะสติกเกอร์มอกเดิมครบ นะครับนี่ฝากระโปรงเดิมหมดนะใครสนใจนะครับ Revo คันนี้นะครับ 2.4 ที่นะครับ Z Edition ดูดิฝากระโปรง สวยเดิมกริบเลย สวยเดิมกริบเลย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฟรีดาวน์ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กลางๆแล้วกัน 8,000 กลางๆ8 8 กลาง 8 ปลายอ่ะว่ารถมัน 489 เนาะ นะครับก็ Revo คันนี้นะโทรเข้ามาได้เลยหรือว่า add ไลน์ตรงที่ผมขึ้นโชว์ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นอะไรมารีวิวให้ชม นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ